เนี่ยครับ ตอนนี้เรากำลังฝึกบูบูล่าหนูครับ เรา
ก็จะล่านะฮะ
ฝึก หมาสองตัวล่าหนูครับนี่ดูครับเอา ได้ไหมนี่ครับ นี่ครับ เป็นการฝึกวิถีชีวิตไอ หมาบ้านนอกครับ ให้มัน หาจับหนูครับดูเอา คุยใหญ่เลยครับ ตอนนี้จะเจอหรือเปล่าครับเอาเจอไหมเจอไหมดู ช่วยกันครับเอา ช่วยกันทั้งสองตัวนี่อีกรูนึงนี่ดูนี่ดูนี่ ล่าบูบูดู เอา มีไหมมีไหม
มันไม่กิน
มีไหม
นี่
นี่ฝึกล่าหนูครับ
นี่
นี่เป็นการฝึกล่าหนูครับ สุนัขพันธุ์พิทบูเราเอามาล่าหนูครับ นี่ครับ มันจะเป็นยังไงครับ ฝึกล่าหนู เห็นไหม
ไม่เจอนะฮะ
มีไหมเห็นไหมเจอไหมเจอไหมล่ามาดูดิ ช่วยกันเร็ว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  เร็วล่ามา เจอไหมเจอไหม
มีความหวังหรือเปล่าไม่รู้
เจอไหม
อันนี้หู
ดูดิวันนี้จะประสบความสำเร็จไหมอ๋อ หนูลิงวิ่งเข้ามาในนี้ครับ พอดีหนูลิงวิ่งเข้ามาในรูครับ ไอ้บูวิ่งตามใหญ่นะครับ หนูลิงตัวเล็กๆนะครับ หนูนาหนูลิงนะครับ มันวิ่งเข้ามารูนี้ครับเมื่อกี้นี้ครับ ไอ้บูตะกุยใหญ่เลยครับ ตอนนี้บูกับดาร่าช่วยกันใหญ่เลยครับ เจอหนูลิงวิ่งเข้ารูครับ ดูดิครับ วันนี้จะประสบความสำเร็จไหมครับ เอา ลุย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  บูเจอหนูลิงครับเอาใหญ่เลยครับ ตอนนี้ทั้งล่าทั้งบูครับ ตอนนี้เราจะฝึกล่าหนูครับ มาเจอหนูลิงวิ่งมา คุยใหญ่เลยครับ ทั้งสองตัวเลยครับ นี่ครับ หมาพันธุ์พิทบูกับ หมาพันธุ์ลูกผสมครับ มันฝึกได้ครับ มันไม่ได้ดุมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับนี่ฝึกได้เลยครับนี่ เอา ลุยลุยลุยเร็วเร็ว เอาให้ได้ประสบความสำเร็จไหมเร็วเร็ว เอา ลุยลุย เอาเลยครับ เอา บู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 เอาลุยลุยลุยเอาไหมเอาได้ไหมทั้งสองตัวเลยเอา จะได้ไหมวันนี้เอา เอา หนูลิงวิ่งเข้าในรูมาครับ ตะกุยใหญ่เลยครับ ดูถ้าจะล้มเหลวครับ ดินมันแข็งครับ คุ้ยไม่ได้ครับ ดินแข็งครับ ตรงนี้มันจะเป็นดินเหนียวครับ ดินที่เอาขึ้นมาจากบ่อ มันจะแข็งมากเลยครับ เอาแล้วครับ บู้ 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 เอ้ย เอาใหญ่เลยครับ หนูหลิ่งวิ่งเข้ารูตรงนี้ครับ ได้กลิ่นนี้ เอา ไม่ปล่อยให้พลาดแน่ครับ ทั้งจะเอาปากงับ ทั้งจะเอาเท้าคุ้ยดินออกเลยครับ ตอนนี้ นี่ครับ มันฝึกได้นะครับ ฝึกล่าหนูครับ เป็นการฝึกล่าหนูครับ พิทบูลพันธุ์เทอเรียครับ พิทบูลเทอเรียครับ ไม่ดุครับ ไม่ดุ ขี้อ้อนอีกต่างหากครับ เวลาเจอตอนเช้านี้จะกระโดดเกาะ หรือเราไปไหนนานๆ วันหนึ่งนี่กลับมามืดๆ นี่ จะวิ่งดีใจมากอดใหญ่เลยนะครับ แต่ถ้าคนไม่รู้นี่จะกลัวครับ เพราะมันกระโดด มันจะไอ้นี่ ดีใจครับ ขี้อ้อน แต่เราจับหัวลูบหัวแล้วมันก็จะหยุดครับ วันนี้จะได้ไหม ดูดิ 5 นาทีแล้วนะ ยังไม่ได้ ยังไม่เจอเลยครับ เอา เป็นไง ได้ไหม ดูท่าจะเหลวครับ ดูท่าจะเหลวครับ <laughs>